พลังงานความรักคนโสดในสัปดาห์นี้นะคะไพ่อยากจะบอกอะไร วันนี้สาธกาทำคลิปวันอาทิตย์ที่ 26 ตุลาคม 68 นะคะ พลังงานความรักคนโสดประจำสัปดาห์นี้ไพ่อยากบอกอะไรนะคะไพ่ใบแรก โอ้โห คิงถ้วย น่าจะมีความรักดีๆเข้ามาแล้วล่ะค่ะ เป็นความรักจากคนที่มีความพร้อมด้วย สาธกาขอดู 3 ใบแรกนะ พลังงานความรักของคนโสดนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้ แต่ว่าตัวคุณเองไม่ค่อยได้เปิดใจนะคุณไม่ค่อยได้สนใจสักเท่าไหร่หรอกว่าแบบจะมีพลังงานความรักอะไรแบบไหนเข้ามาคุณมีทัศนคติความคิดที่มันสวนทางกับคนอื่นนะคะ หลักๆสาธกามองว่าบางทีคุณอาจจะเป็นคนที่แบบรักตัวเองอะสามารถเติมเต็มให้ตัวเองได้อะ แล้วไพ่ใบนี้เป็นไพ่เสน่ห์นะถ้วยเนี่ยโดดเด่นในเรื่องของความรักอยู่แล้วค่ะสาธกามองว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์แต่โลกส่วนตัวสูงนะ ขอดูอีกหนึ่งใบนะพลังงานความเป็นตัวตนของคุณใน3ใบแรกก่อนนะ คุณมองไปข้างหน้าค่ะคุณโฟกัสกับในเรื่องของ หน้าที่ความมั่นคงมองไกลอ่ะ พลังงานความรักคนโสดในช่วงสัปดาห์นี้ตัวคุณเองเป็นคนที่รักตัวเองมากค่ะเห็นคุณค่าในตัวเองมีความมั่นคงในตัวเองมีความเชื่อมั่นในตัวเองและเป็นคนที่จิตใจดีนะเป็นคนที่ปรารถนาดีต่อคนอื่นอะไพ่ถ้วยอะเป็นคนที่มีน้ำใจจิตใจอ่อนโยนแต่ว่าโลกส่วนตัวสูงและตอนนี้คุณโฟกัสไปที่เรื่องของการงานสองไม้เท้าเนาะมองไปข้างหน้าในมือถือรูปโลกเนาะคุณมีเป้าหมายที่แบบมองการไกลค่ะแล้วอาจจะใช้เวลา ใน เรื่องของการวางแผนเรื่องการงานมากกว่านะตอนนี้นะ เป็นไพ่ของคนที่มีเสน่ห์ค่ะโลกส่วนตัวสูงและรักตัวเองดูแลตัวเองได้ดีอย่างเงี้ยค่ะ ความรักคนโสดในช่วงสัปดาห์นี้จะมีความรักเข้ามาไหมจะมีความรักดีๆเข้ามาไหมเนี่ยเหมือนที่บอกชุดแรกเนาะอัศวินเหรียญ น่าจะมีคน มาหยิบยื่นความรักให้กับคุณแหละ คนที่มองว่าคุณแบบเป็นคนที่ดูดีอ่ะคนที่เห็นคุณค่าในตัวคุณอ่ะคนที่แบบอยากส่งข้อความถึงคุณ อยากจะหยิบยื่นความรักดีๆให้กับคุณอย่างเงี้ยค่ะ บางทีอาจจะได้รับข้อความเนาะในเร็วๆนี้ก็ได้ในสัปดาห์เนี้ยอาจจะมีคนทักแชทมาก็ได้ เพราะว่าไพ่หนึ่งเหรียญมันโดดเด่นในเรื่องของการส่งต่อข้อความดีๆอยู่แล้วอะค่ะข่าวดีอะ The Death ในสัปดาห์นี้จะมีความรักดีๆเข้ามาไหม พลังงานความเป็นตัวตนของคุณนะก็ยังเหมือนเดิมนะเคยเจ็บอย่างแสนสาหัสมาค่ะ ไม่ได้เปิดใจ ในเรื่องความรักสักเท่าไหร่ ไม่ได้เปิดใจในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ขอดูอีกหนึ่งใบนะจะมีความรักดีๆเข้ามาไหม คนที่แบบหยิบยื่นความรักอะมีนะแต่ตัวคุณเองอะค่ะยังไม่ได้เปิดใจเนาะเพราะว่ายังรู้สึกแย่กับความรักในอดีตที่มันไม่ได้ตอบโจทย์เนาะ ต้องการออกจากปัญหาหมายความว่าแสดงว่าพลังงานความเจ็บปวดหรือความรู้สึกแย่ค่ะมันยังติดอยู่ในใจคุณอยู่แม้ว่าจะมีคนมาหยิบยื่นความรักเนาะหรือแสดงออกว่าชื่นชอบคุณก็ตาม มีโอกาสที่คุณน่ะ จะเปิดใจ ยอมรับความรักครั้งใหม่หรือว่าจะมีใครทำให้คุณเปิดใจ เพื่อที่จะแบบยอมรับความรักครั้งใหม่ ที่จะมีเข้ามานี้ไหมเนี่ย เมื่อกี้อัศวินเหรียญเนาะเนี่ยเด็กถือถ้วยถ้วยก็มันก็โดดเด่นในเรื่องของความโชคดีในเรื่องของความรักในสถานการณ์มองว่าน่าจะมีคนแบบทักแชทหรือส่งข้อความนะในเรื่องของความรักบางทีอ่ะอาจจะได้แบบ คนที่อายุน้อยกว่าเด็กอ่ะอาจจะมีเด็กมาชอบอย่างเงี้ยค่ะ ความรักประจำสัปดาห์ของคนโสดเนาะจะมีใครทำให้คุณเปิดใจไหม มองถ้วยที่ล้มไปแล้วเนาะยังผิดหวังเสียใจอยู่นะแม้ว่ามีความรักดีๆค่ะสองถ้วยข้างหลังที่ยังตั้งอยู่อะแต่คุณไม่ได้อยากสนใจจะมองอะค่ะ ยังอยากทำความเข้าใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะยังติดอยู่ในความรู้สึกเดิมๆอย่างเงี้ยค่ะ จะมีใครทำให้คุณเปิดใจไหม โอ้ยมีคนแอบส่องเนาะ มีสถานการณ์มองว่ามีคนมาชื่นชอบแน่อาจจะมีเด็กมาชอบคนที่อายุน้อยกว่ามาชอบแต่คุณไม่ได้เปิดใจในเรื่องของความรักง่ายๆเพราะว่ายังติดกับความเสียใจในอดีตแต่ชัดเจนว่ามีคนแบบแอบส่องนะ มีคนแอบส่องแล้วก็เหมือนคุณเข้าถึงยาก พลังงานของคนโสดความรักในสัปดาห์นี้นะคะบทสรุปความรักในสัปดาห์นี้นะคะจะเป็นอย่างไร โอ้โห จริงๆแหละคือ เนี่ยเราถามคำว่าคนโสดนะเราไม่ได้แบบพูดถึงคนที่มีชีวิตคู่อยู่แล้วนะ ความรักของคนโสดสาธกามองว่าคุณอาจจะได้รับข้อความดีๆแหละ 2-3 ชุดแรกที่สับไปเนาะจะมีคนเข้ามาแบบชัดเจนว่าเขาไม่ได้มาเล่นๆน่ะ เขาไม่ได้มาเล่นๆเขามาแบบ อยากใช้ชีวิตคู่ ไม่ได้แค่รู้สึกชอบแต่อยากเป็นครอบครัว ถ้าคุณมีลูกในชุดนี้นะถ้าคุณมีลูกเขาก็รักลูกคุณน่ะ รักลูกคุณรักคุณรักลูกคุณอย่างเงี้ยค่ะอยากเป็นครอบครัวจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ บทสรุปพลังงานความรักของคนโสดในสัปดาห์นี้นะคะ ความเป็นตัวตนของคุณฉันเลือกนะ <laughs> ใครจะหยิบยื่นความรักดีๆให้ หรือจะมีความรักที่ฉันยังไม่มองก็แล้วแต่ ใครจะว่าดีจะยังไงก็ช่างเถอะ แต่ฉันเลือกนะในเรื่องของความรัก ถ้าไม่ก็คือไม่ ถ้าชอบเดี๋ยวตัดสินใจเอง แต่ตอนนี้ยัง มีคนหยิบยื่นความรักให้กับคุณ แต่คุณยังไม่ได้ตัดสินใจเลือกคุณยังไม่ได้มองแบบยังไม่ได้เจอความรักที่คุณรู้สึกถูกใจค่ะ ความรักในสัปดาห์นี้เนาะ The Moon เนี่ยความรักในสัปดาห์นี้เนาะมันชัดเจนตั้งแต่ชุดแรกนะสาธการมองว่าจะมีคนเข้ามาจริงจังกับคุณแหละ อยากมองไปถึงอนาคตร่วมกันนะคะอยากใช้ชีวิตคู่อยากใช้ชีวิตครอบครัวนะถ้วยมันคือเรื่องของความรักอยู่แล้วแต่คุณนะคะยังไม่พร้อมจะเปิดใจรับใคร ยังต้องการอยู่ในโลกส่วนตัวยังต้องการเลือกต้องการพื้นที่ส่วนตัว The Moon เมื่อไหร่ก็ตามที่มีในเรื่องของความรักเข้ามานะมันทำให้คุณแบบสับสนกังวลใจค่ะเหมือนมันมาป่วนน่ะ ความรักมันทำให้คุณแบบ ค่ะสูญเสียความมั่นใจอย่างเงี้ยค่ะเวลาที่มีความรักเข้ามาแล้วคุณไม่พร้อมหรือคุณรู้สึกไม่มั่นใจอ่ะคุณไม่โอเคคุณไม่ได้แบบไม่ได้รู้สึกอยากเปิดรับอย่างเงี้ยค่ะ ขอคำแนะนำนะคะจากไพ่ครูเนาะ เปิดทิศเปิดทางนะคะเปิดโชคลาภในเรื่องของความรักดีๆที่จะมีเข้ามานะคะเปิดความโชคดีในเรื่องของความรักที่จะเข้ามาทุกช่องทางไพ่อยากบอกอะไรกับเจ้าชะตาที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะ ออกจากปัญหา ออกจาก safe zone คุณต้องออกจากความรู้สึกที่รู้สึกว่ามันไม่โอเคอ่ะหรือว่าจุดที่คุณรู้สึกว่าคุณปลอดภัยอย่างเงี้ยค่ะถ้าคุณต้องการแบบมีความรักดีๆหรืออยากเริ่มต้นความรักครั้งใหม่จริงๆนะออกจาก safe zone หรือเปิดใจอย่างเงี้ยค่ะมองไปข้างหน้าอย่างเงี้ยค่ะมองไปข้างหน้าพร้อมที่จะแบบเริ่มต้นใหม่มองไปข้างหน้าไม่จมอยู่กับอดีตอย่างเงี้ยค่ะไม่ปิดกั้นตัวเองอย่างเงี้ยค่ะออกจาก safe zone อย่างเงี้ยค่ะแล้วคุณจะได้เจอความรักดีๆไหม มีคนมาหยิบยื่นความรักดีๆให้กับคุณอย่างแน่นอนส่วนคุณจะเปิดใจไหมอีกเรื่องนึงแต่ชุดนี้เนาะคำถามที่สาธกาถามเนาะไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับคนที่ต้องการเปิดรับความโชคดีในเรื่องของความรักที่จะมีเข้ามาคุณต้องออกจาก safe zone ก่อนออกจากพื้นที่ที่คุณรู้สึกว่ามันปลอดภัยในเรื่องของความรักออกจากการปิดกั้นตัวเองอะค่ะแล้วก็มองไปข้างหน้าค่ะถามใจตัวเองว่าคุณน่ะต้องการที่จะมีความรักดีๆเข้ามาไหม3เสาก็ยังขาดไปอีก1เสาถ้า4เสาก็คือความมั่นคงในเรื่องของการแบบสร้างหลักปักฐานหลักฐานบ้านช่องอย่างเงี้ยค่ะแต่ที่แน่ๆจะมีคนจริงใจเข้ามานี่ก็ยังเป็นไพ่เด็กนะอาจจะมีเด็กเข้ามาชื่นชอบคุณค่ะคนที่อายุน้อยกว่าคุณอย่างเงี้ยค่ะอาจจะมีคนมาหยิบยื่นความรักให้กับคุณถ้าคุณเปิดใจจะมีความรักดีๆเข้ามาอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกหรือไม่เลือกเท่านั้นเองค่ะ